เก่งจังเลยเก่งจังเลยอาหวย เลย ก็บ่ตัดดอกหน้าพันนี่หน้าพันนี่เพราะว่าข่อยไปสามใบหลายอยู่ ไปสามใบแล้วก็หญ้าดอกจ้าก็มีหน่อยๆก็เลยไปอันนี้เอา เลยไปลกเอาหว่านปุ๋ยแล้วนะ หว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะช่วงหน้าฝนนี่ยากน้ำไร่น้ำนาอยู่ <coughs> สิได้ลงทงนี่พ่อบ้านว่าบ่ต้องประมาณ นี่ก่อนสิได้ไปรับเด็กน้อยให้กันเลยจักหน่อยนี่ สวัสดีค่ะยายน้อยว่าซั่น น้อง ยาวไปครับว่าซั่นอาหยองว่า พาลงทงลงหน้าก็มีแต่สิไปน้ำเฮาสิลงน้ำติสิลงฝันไปแต่ทีบตัวเดียนต้องหัน เขาหยิบหยิบไปหยิบนึงพ่อบ้านแล้วมาปลุกข่อยโอ้ยปลุกข่อยไว้พะโลเนาะข่อยว่า ไปลักลับ ไปเก็บเอวสวัสดีค่ะว่าซั่นยายน้อย ยายพรหนูนาก็สวัสดียายน้อยเย็บผ้า ยาวไปครับว่าซั่นอาหยองว่า พาลงทงลงหน้าก็มีแต่สิไปน้ำเฮาสิลงน้ำติสิลงน้ำบ่มีหญ้าก็ดีใจเด้เนาะยายน้อยแม่นบ่ ลงทงลงหน้าเห็นเขางามเนาะว่าบ่ ลงทงลงหน้าเห็นเขางามเฮา แต่ว่าจะช่วงหน้าฝนนี่ยากน้ำไร่น้ำนาอยู่ <coughs> สิได้ลงทงนี่พ่อบ้านว่าบ่ต้องไปนุ่งดอกบ่อันนี้ กินกล้วยไร่นั่นไร่นี่เจ้าเฮ็ดงามงาม ข่อยอันซ่อนข่อยก็ซื้อเอาเฮาบ่มีเงินเนาะแต่กี้ อันนี้มาเก็บเฮ็ดเก็บหาได้อยู่เอ้อข่อยละมักตรงใดข่อยก็เอาโลด เฮ็ดต่อเมื่อยหลาย ไปลกหญ้าเขาเมื่อยหลายลักนอนหลับเลย สิได้กินยาแก้ปวดเอว ไปค้านลกหญ้าหญ้าก็พอลกอยู่ดอก สิได้หุงข้าวไว้ หุงข้าวไว้ไปรับหลาน หน้าพันหนึ่งลก <laughs> เมื่อย จักหน่อยไปโรงเรียนจั่งไปไปส่งหลานก่อน แต่ว่า หม้องใดโนนมันสิมีหญ้าตัวยายน้อย ข้าวหม้องใดมันเป็นโนนๆนะหญ้ามันก็หญ้าไข่เฮา แล้วไปลกหญ้าเขาไปสามเขา บ่ค่อย สิมีเวลาปานใดมันยาก เฮาก็ได้ เสียดายที่เฮาเนาะ เสียดายที่มันว่าสามไปแล้วแล้วล่ะแต่ว่าเฮาลกหญ้าออกเฮาบ่เห็นติล่ะ แนนเนาะสวัสดียายน้อยยายน้อย สวัสดีจ้าน้องแนนยายน้อยว่า น้ำก็สิเต็มแล้วล่ะฟังพุ่นแต่ว่าหน้าตัวพังนี่ ปานปุ๋ยแล้ว เขากำลังงาม ไปหา ไปสีเขาคือมีแต่กากแท้พี่น้อง เก็บกากเขาไว้ทำมาแรงก่อน อาหุย เนาะยายต่อก็หลงหน้าหลงหลังนี่แหละ อาหุยครับว่าซั่น มื้ออื่นก็สิได้ไปลกอีกอย่างนี้พ่อบ้านไปตัดไปตัดเขาอีกยังบ่ทันแล้ว ตัดแล้วก็สิได้ตัดให้น้อง สิได้ตัดให้น้องสาวอีกกลับขับรถไปเองขับตอนมืดครั้งแรกเลย <laughs> เก่งๆอยู่เด้อยายหน่อยขับรถเป็น ข่อยนอนจนข่อยพักผ่อน มันพักบ่ได้ติล่ะเฮาเฮ็ดนาเนาะแม่นบ่ล่ะเฮาก็ต้องฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้ว ของหนูของหนูของอาย คิดฮอดอยู่ฮอดร้านก็ได้ พาไปซื้อเสื้อสุด เมื่อวานสุด หาเออ อีกสามสองนาทีเนาะ ขอตัวยายต่อขอตัวลงไลฟ์กันเด้อทุกคนเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะหรอวะหญ้ามีบ่หลาย มีเป็นหม่องเป็นบาไปเอาเครื่องไปตัดเอาหน้าทึ่งๆหน้าคมๆนี่สิได้ลกเอา นี่ย่านฝนมาอีกอยู่พี่น้องนี่มื้อนี้ มาแท้เลยนี่ มืดตื้อๆเลย ก็ว่าฝนตกลงมาก็ดีใจอยู่ดอก เขาสิได้มีน้ำน้ำก็สิเต็มแล้วล่ะฟังพุ่นแต่ว่าหน้าตัวพังนี่ ปานปุ๋ยแล้ว เขากำลังงาม บิหาได้ได้มองแล้วล่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้าวันนี้สายเพชรบุญเฉลียวก็มาเปิดบ้านไลฟ์สด พันหนึ่งนั่น หน้าทงหนึ่งตัดเอาทงหนึ่งนั่นบ่ค่อยมี โอ้ยายน้อยบ่ อ้าวอ้าวสวัสดีจ้ายายต่อ จ้าสวัสดีบ่ เอากินหมดก็แล้วไปซะนะเอา กินนี่หลายกินรถเอา คนนี่หลายจ้า ขอบคุณจ้าขอบคุณยายพรหนูนา เดินทางปลอดภัยจ้าไปต่อก่อนจ้าว่าซั่นเด้เนาะ ทักทายเพื่อนๆยามบ่ายเด้อพี่น้องเอ้ย หุยครับว่าซั่นยาวไปครับว่าซั่น เก่งจังเลยเก่งจังเลยอะหุย เลยมาแต่น้ำมานั่นโอ้ย เขาก็งามเฮ็ดก็เกิด พอได้กินได้อยากอยู่ ถ้าอัน ยืนยันตัวตนจ้า เป็นอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็น มืดๆจัง เก็บเอวสวัสดีค่ะว่าสันยายน้อย ยายพรหนูนาก็สวัสดียายน้อยเย็บผ้าเนาะพี่น้องเนาะมันบ่ค่อยได้มาอันไลฟ์สดปานใด มันหนาเวียกเฮาเนาะ ไปลกหญ้าเขาซั่นแหละพี่น้องบ่ได้ไลฟ์สดจักเทื่อดอกเฮาก็สิไลฟ์สดนี่ล่ะว่าสิไลฟ์สดจักคราว เปิดค่าการมองเห็นว่า ขอบคุณทุกคนจ้าที่แวะมาทักทาย อาหุยครับอ๋อเหรอ จ้า เดี๋ยวจักนาทีเนาะพี่น้องเบิ่งกันเด้อเอาได้สิบสี่นาที สิได้กินยาแก้ปวดเอว ไปข้านลกหญ้าหญ้าก็พอลกอยู่ดอก พาพี่น้องไล่ตาไปเอาไปเอาหญ้าให้อันนี้ก่อน เฮาบ่มีเงินเนาะตะกี้ อันนี้มาเก็บเฮ็ดเก็บหาได้อยู่เออข่อยละมักตรงใดข่อยก็เอาโลด ไปเด้อ เฮ็ดให้เราขับรถเก่งแล้วเราไปเสมาเสก็ง่าย พากันไปตลาดเที่ยละเที่ยข่อยน่ะเต็มรถอัญญะหญ้าดอกจ้าอันก็มีหน่อยๆก็เลยไปอันนี้เอา เลยไปลกเอาหว่านปุ๋ยแล้วนะ หว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วล่ะวะหญ้ามีบ่หลาย มีเป็นหม่องเป็นบาไปเอาเครื่องไปตัดเอาหน้าทึ่งๆหน้าคมๆนี่สิได้ลกเอาได้ต่อเมื่อยหลาย ไปลกหญ้าเขาเมื่อยหลายลักนอนหลับเลย สิได้ไปรับเด็กน้อย บ่ายสองกว่าๆบ่ายสอง เกือบ เก็บเอวสวัสดีค่ะว่าสันยายน้อย ยายพรหนูนาก็สวัสดียายน้อยเย็บผ้าที่แวะมาทักทายจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่แวะมาทักทาย หนานี้มันหนาเวียกยายพรหนูหนูมาจ้า วันไหลกำลังโบเป็น วันไหลกำลังโบเป็นโบปฏิดปต่อค่ำ น้ำน้ำยา จะลงน้ำลงใน อ่าอีกไม่นานหรอกอีกประมาณแห้งแบบแห้งปานฝ่าหัว น้ำหงอยู่จ้าน้ำหงอยู่ ถ้ามาอีกก็สิไข่แน่อยู่ดอก เออ สิเอาเกี้ยว สิเอาเกี้ยวไปอันเฮ็ดน้ำข้างๆมันนะ เขาสิเอาเคียงตัดหญ้าไปมันก็ จังได๋ล่ะเขาก็มีเนาะเคียงตัดหญ้า ยายน้อยเรา เขามาเลี้ยงเอากระเป๋าเรา จังสิฟ้าวเฮ็ดกระเป๋าให้เขาติ ฝ่าย้อนมาเบิดแล้วเดี๋ยวก็จะตกแล้วจ้ะ อีกจักนาทีเนาะพี่น้องขอบคุณอาหุย บ่หลายดอกเอามือละให้เอาแต่ให้เดี๋ยวยังบ่ทันแล้วอยู่ <laughs> กันว่ามือละให้ มองเลยมันวางข่อยก็ ลกสามไปนำ บ่ได้ไล่จักเที่ยขึ้นไล่ก่อนจักนะจะเข้าว่าซั่นดอก โอ้ทางนี้ร้อนมากบ่ทางนี้ฝนจะตกแล้วน้องแนนเอ้ยนุ่งดอกบ่อันนี้ กินกล้วยไล่นั่นไล่นี่เจ้าเฮ็ดงามงาม ข่อยอันซ่อนข่อยก็ซื้อเอา ไปสีเขาคือมีแต่กากแท้พี่น้อง เก็บกากเขาไว้ทำมาแรงก่อน มันสิตกลิ่นๆซื่อๆได้พี่น้องเพราะอัน ตกเพราะเฮารำคาญน้ำบ่หง แต่ว่าเมื่อคืนแบบหญ้าหมดแล้วตินี่ อาหุยครับ ปิดบ่ายสามเป็นผลบ่ายสองสี่สิบสิไปรับร้าน ฝนสิมาอีกได้นี่ยายหน่อย ฝ่าย้อนมาเบิดแล้วเดี๋ยวก็จะตกแล้วจ้ะ อีกจักนาทีเนาะพี่น้องขอบคุณอาหุยมือกะหาสุดเด้เขาแจกอยู่สองสุด สามสุดหนึ่งเขาซื้อเอง